ครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ครับผมกำลังเดินทางไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับเนื่องจากว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยานว่าขณะนี้น้ำในถ้ำเริ่มมีปริมาณเพิ่มขึ้นสูงครับ ตอนนี้เฉพาะในโถงแรกโถงใหญ่ครับก็อยู่ที่เห็นบอกว่าเพิ่มสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรแล้ว เราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ลักษณะประมาณว่าเดี๋ยวเราจะ ย้อนรอยเหตุการณ์ครับว่าวันนั้นนะฮะว่าระดับน้ำในส่วนของถ้ำหลวงเนี่ยเขามีความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ยังไงครับผมน้องๆ13หมูป่าถึงออกมาไม่ได้ครับไปดูกันครับ ด้านหน้าของเราตรงนี้ครับผมก็เป็นขุนน้ำนางนอนนะฮะด้านหน้าครับผมเป็นสระน้ำมรกตครับทางที่เรามาจากตรงนี้แต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปครับผมเพราะว่าหากว่าเราตรงไปเนาะก็จะเป็นขุนน้ำนางนอนสระมรกตครับผมก็เขาเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเตรียมการอันเดียวกันครับมีพื้นที่ติดกันแต่ว่าเวลาจะเดินทางไปไปมาๆเนี่ยก็จะต้องห่างกันนิดนึงประมาณสัก2กิโลเมตรประมาณเนี้ยครับผม1กิโลเมตรมากกว่ามั้งประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราเดินทางไปบนเส้นทางนี้กันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางจากสระขุนน้ำมรกตครับไปที่ถ้ำหลวงฮะก็เป็นเส้นทางแบบนี้ ช่วงหลังมานี้ก็ไม่มีคนเดินทางมาแล้วนะ ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วเนื่องจากว่าทางอุทยานเขาก็ปิดกันตลอดนะครับช่วงนี้ในช่วงโควิดเนี่ยให้ดูบรรยากาศครับผมสวยๆแบบนี้ครับผมไม่ได้มาเที่ยวก็เที่ยวทิพย์กับเท็ดดี้ละกันเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับฝนเริ่มตกแล้วนะดีว่าเราติด GoPro มาด้วยก็น่าจะทำให้เรา รอดจากการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้กันไปได้ง่ายๆครับ มาแล้วครับถึงแล้วฮะถ้ำหลวงของเราครับประมาณ1กิโลเมตรจากสระขุนน้ำมรกตครับก็ไปเนี้ยอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับเตรียมการฮะ เลี้ยวเข้าไปจ้า นี่ครับผมทางเข้าไปก็ยังสวยสดงดงามเช่นเดิมครับทางเข้าไปเขียวร่มรื่นฮะเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึงครับ นี่แหละครับทางเข้าถ้ำฮะณปัจจุบันนี้ก็ราดยางไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับใครจะไปใครจะมาในโอกาสหน้าที่ได้มาเที่ยวครับผมก็มีรถบริการให้เรียบร้อยฮะไม่ต้องเดินเข้ามาหรือใครอยากจะเดินชมบรรยากาศก็สามารถเดินเข้ามาชมบรรยากาศได้นะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เห็นเลยตอนนี้ก็มืดครึ้มฮะมืดครึ้มมากครับผมอยู่ในตรงนี้ เข้ามาแล้วจ้าในส่วนของป้ายด้านในนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนนะเขาเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เขายังเขียนว่าเป็นวนอุทยานถ้ำหลวงโอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วครับทีมงานของเรามาอยู่ตรงนี้กันเรียบร้อยแล้ว ปั๊บโอเคครับผมมาถึงละเตรียมตัวเข้าไปกันดีกว่าจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วเราก็มาเจอพี่พงษ์ฮะพี่พงษ์ก็เป็น นักข่าวแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่ช่วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนด้านในครับแล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศในส่วนช่วงนี้ที่เรามองเห็นอยู่ณจุดนี้ฮะก็เคยบอกไว้หลายครั้งแล้วครับว่าจุดนี้คือจุดที่เขาเคยมาเจาะน้ำกันตรงนี้ฮะน้ำบาดาลนะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้แหละครับแล้วก็ยังมีร่องรอยทิ้งไว้ให้เราได้ชมกันในส่วนตรงนู้นครับเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปเดินเท้าเข้าไปบนเส้นทางตรงนี้กันครับพี่พงศ์ครับพี่พงศ์ทำช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ
คนเก็บภาพครับ
คนเก็บภาพนะฮะใครมีโอกาสอยากเข้าไปชมบรรยากาศในส่วนของเชียงรายภาคเหนือต่างๆฮะเข้าไปดูในส่วนของช่องของพี่พงษ์ได้ครับปะเดี๋ยวเราจะเข้าไปบริเวณด้านในกันครับ ปะเราเดินเท้าเข้าไปครับฝนตกฮะทางก็อาจจะลื่นๆนิดนึงดูพี่พงษ์เขาเตรียมตัวครับพร้อมมากส่วนผมฮะลากแตะมาครับผมขาสั้นลากแตะฮะด้านซ้ายมือนี้ครับผมก็คือเจ้าแม่นางนอนฮะ ในส่วนของ <coughs> ศาลเจ้าแม่นางนอนแห่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะศาลเจ้าแม่นางนอนได้รับการบูรณะใหม่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ส่วนเราจะเดินทางขึ้นไปแบบนี้ครับทางบนเส้นทางนี้ครับ ฮะ โอเค ข้างในนี้เปิดไฟแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับ ในส่วนนี้ก็เป็นเจ้าแม่นางนอนอีกองค์หนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ฮะก็จะมีรูปวาดต่างๆในเรื่องของ ประวัติเจ้าแม่นางนอนครับมาเราก็ เข้ามาด้านในครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ขออนุญาตไอโชว์นิดนึงครับ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศครับเดิมๆที่เราได้มาเห็นกันเราได้ยินเสียงน้ำชัดเจนมากครับจากข้างนอกนะฝนได้หยุดแล้วนะแต่ข้างในเนี่ยเสียงน้ำชัดมากเดี๋ยวเราลองฟังเสียงน้ำกันดูครับ โหระดับน้ำขึ้นสูงมากเลยนะพี่พงษ์
อือฮึ
ระดับน้ำขึ้นสูงจากครั้งก่อนที่เรามาเนี่ยข้างล่างเนี่ยแบบมันยังแห้งอยู่เลยนะยังไม่มีน้ำเลยเนาะ โอ้ยคุณผู้ชมสังเกตหินงอกหินย้อยตรงนี้ครับผมเราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้ละเพราะว่าเนี่ยน้ำมันท่วมขึ้นมาขนาดนี้เดี๋ยวเราจะใช้กล้องของเราครับกล้องถ่ายรูปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยว ถ่ายเอาบรรยากาศด้านในครับเรามองเนี่ยพี่พงษ์รู้สึกมันเป็นหมอกหรือเป็นอะไรข้างในนี่ไหม
หมอกอะ
หมอกใช่ไหม มันเป็นหมอกจากอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
ความร้อนกับความเย็นปะทะกัน
อ๋อ
คือภายในถ้ำกับหน้าถ้ำ
อ๋อ ทำให้เกิดเป็นหมอกขึ้นมาคุณผู้ชมครับด้านในนี่มองแบบสลัวเลยฮะเป็นหมอกไปเดี๋ยวเราใช้กล้องถ่ายรูปอีกตัวหนึ่งถ่ายบรรยากาศให้ดูกันดีกว่าครับนี่ครับเรามีปัญหากับสภาพอากาศมากๆมีปัญหากับกล้องครับก็ใช้งานไม่ได้กล้องเราก็เลยจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนไม่ได้ใช้อะไรเอาถุงพลาสติกคลุมไว้เพราะมันจะมีน้ำหยดใส่มาตลอดครับเราก็จะลงไปข้างล่างกันเพื่อให้เห็นภาพบรรยากาศที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับคุณผู้ชมครับโดยปกติทั่วไปบริเวณพื้นที่แห่งนี้ครับจะไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้ามาครับเว้นแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่นำเข้ามาหรือได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็จะเดินบนทางเท้าที่เขาทำไว้ให้ตรงนี้กันครับ ตรงนี้เป็นทางเท้าที่เขาทำเตรียมไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวครับโดยปกติทั่วไปก็จะมากันได้แค่ตรงเมื่อกี้แหละที่เห็นป้ายห้ามเข้าครับแต่ว่าตรงนี้เราก็ขออนุญาตเจ้าที่เขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเข้ามาครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ จำไม่ได้ครับไปเข้าไปดูใกล้ๆกันครับเดิมทีทางเดินลงตรงนี้ครับก็ไม่ใช่ปูนนะเป็นดินธรรมดาแล้วก็มีความลื่นค่อนข้างมากครับแม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่เองก็ยังหกล้มได้รับบาดเจ็บกันมาแล้วหลายครั้งครับไปเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไป ดูบรรยากาศตรงนี้กันครับ นี่แหละเพราะว่ายังไงคุณผู้ชมโอกาสข้างหน้านะครับเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้จนเข้าไปถึงโถงหนึ่งด้านในนู่นครับแต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเราก็จะ มีโอกาสได้พาคุณผู้ชมที่ชม Teddy on Tour ครับเข้ามาชมบรรยากาศก่อนใครเพื่อนอยู่ที่นี่ครับ ได้ยินเสียงน้ำไหมฮะคุณผู้ชมครับได้ยินเสียงน้ำดังมากเลยไหมทีนี้ก็จะได้หายสงสัยครับว่าทำไมน้องๆ13หมูป่าถึง เข้าไปติดแล้วออกมาไม่ได้ฮะเนี่ย เดิมทีจากคลิปวิดีโอก่อนที่เราพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามาดูครับเราก็จะพบว่าตอนนั้นน่ะแถวนี้มันแห้งหมดเลยนะมันไม่ได้มีน้ำเลยนะในนี้แต่ตอนนี้ระดับน้ำสูงขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกไม่แน่ใจสูงขึ้นมาประมาณ1 เมตรเลยนะพี่พงษ์เนาะ ได้สูงประมาณ1 เมตรละเรามาดูน้ำตรงนี้กันครับเนี่ยฮะระดับน้ำขึ้นมาสูงจนโอ้โหถ้าข้างในนี่มันแบบนี้นะนั่นหมายความว่าบริเวณที่อยู่ภายในถ้ำเนี่ยนั่นก็จะต้องสูงมากชนิดที่ว่าไอ้ช่องแคบๆต่างๆที่เราเข้าไปนะมันไม่สามารถที่จะลอดผ่านได้เลย โอ้น้ำค่อนข้างเย็นมากเลยนะครับน้ำเย็นมากเลยผมยังสงสัยว่าเจ้าหน้าที่หน่วยซิลต่างๆกับทีมกู้ภัยต่างๆที่เข้ามาทำการช่วยเหลือในนี้ครับจะต้องเจอกับอะไรมั่งที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ฮะเพราะอุณหภูมิของน้ำที่เย็นมากนี่ก็เป็นปัญหาค่อนข้างมากทีเดียวเลยครับ
นี่ไงโอ้ภาพสะท้อนน้ำสวยเลย เนี่ย
โอ้ยดูพี่พงษ์ถ่ายรูปนะครับคุณผู้ชมฮะรูปที่พี่พงษ์ถ่ายฮะสวยมากๆเลยครับผมกล้องอะไรนะนิคอน
หกฮะ
Z6 ครับผมดูสิครับคุณผู้ชมครับรูปสวยมากๆเลยฮะ เดี๋ยวไปส่งประกวดนี่ชนะแน่ๆเลย โอเคตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าไปได้ไหมน่าจะลื่นๆหน่อยแต่ว่ามีรอยเท้าหมาไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้เหยียบไปปุ๊บนี่ลื่นเลยเละเลยไปไม่ได้ เพราะนั้นเราไม่เสี่ยงดีกว่ามันลื่น ตรงนี้ลื่นเอาพี่พงษ์ลงไป อ๋อลงไปถ่ายระดับน้ำตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ไปไหนไกลฮะ อ๋อดูระดับน้ำตรงนั้นครับของพี่พงษ์นี่สูงถึงหัวเข่านะฮะ สูงถึงหัวเข่า ไปได้ไหม ได้นะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูนิดนึงครับเรามั่นใจว่าถ้าเกิดว่าระดับน้ำถ้าน้ำสูงกว่านี้แบบรวดเร็วอะยังไงเราก็ขึ้นมาทันแน่นอนครับ ป๊าบเข้ามาฮะคุณผู้ชมครับดูสิฮะ ระดับน้ำในส่วนที่เรายืนอยู่ครับก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็นั่นคือส่วนที่น้ำ ไหลมาจากด้านนู้นครับไหลออกจากตรงนี้ออกไปไปโผล่ไหนนะไปโผล่สระขุนน้ำมรกตใช่ไหม โอเคไปโผล่ที่สระขุนน้ำมรกตครับตรงนั้น ผมมั่นใจนะฮะว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนด่าผมไม่ใช่น้อยแน่ก็รู้ว่ามีน้ำจะลงไปทำไมอยากติดถ้ำเหรออยากดังเหรอก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นประจำนะครับแต่หากว่าผมไม่มาถ่ายนะคุณผู้ชมก็จะไม่ได้เห็นภาพอย่างที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคุณผู้ชมครับถือซะว่าเราเอามาส่งให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าขณะที่น้ำในถ้ำหลวงเนี่ยมันขึ้นมามันเป็นอย่างไรบ้างครับเพราะว่าตัวคุณผู้ชมเองจะไม่มีโอกาสได้มาเห็นอย่างค่อนข้าง แน่นอนแล้วครับผมนี่ฮะจุดที่พี่พงษ์ยืนอยู่ตรงนั้นก็สูงมากเลยนะครับตรงนั้นฮะช่องทางที่ไหลไปนี่ก็ไปโผล่ที่นู่นแล้วครับสระขุนน้ำมรกตครับออกไปตรงนู้นเลยฮะ
ไม่ใช่ถนน มันจะไปออกทาง ถนนใหญ่ ไปทางถนนใหญ่ไปทางชาวนาทางโน้น
อ๋อที่เป็นไอ้บ่อน้ำที่เขาไปสูบครั้งที่แล้วด้วยป่ะ
มันคนละที่
อ๋อขออนุญาตแก้ไขครับผม
ที่ถ้ำ ไอ้สระน้ำมรกตนั่นเป็นอีกถ้ำหนึ่งถ้ำทรายทอง
อ๋อออกจากถ้ำทรายทองงั้นขอแก้ไขข้อมูลครับคุณผู้ชมครับได้รับข้อมูลจากพี่พงษ์ล่าสุดก็คือว่าตรงนี้มันไม่ได้ไปออกที่สระขุนน้ำมรกตครับเขาไปออกตรงอีกจุดหนึ่งในส่วนของขุนน้ำมรกตเนี่ยจะเป็นน้ำที่ไหลมาจากถ้ำทรายทองครับผมพี่พงษ์เดินไปนู้นละเดี๋ยวเราดูแถวๆนี้กันดีกว่าครับ ตอนนี้ฮะก็ พี่พงษ์เดินไปตรงนู้นละไปถ่ายรูปในส่วนที่จุดวัดระดับน้ำครับแต่เราจะถือโอกาสตอนนี้ถ่ายบรรยากาศรอบๆในส่วนที่น้ำท่วมตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นครับจุดที่น้ำท่วมอยู่ตรงนี้ครับก็มีระยะทางอยู่ประมาณ5 เมตรหากว่ามี น้ำขึ้นมารวดเร็วครับเราสามารถที่จะขึ้นไปได้ครับไม่มีอันตรายอะไรครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือบรรยากาศครับผมคุณผู้ชมฮะบรรยากาศด้านบนเนี่ยในอนาคตข้างหน้าครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เปิดให้เที่ยวถ้ำตรงนี้ได้ฮะทุกคนจะสามารถขึ้นไปถ่ายรูปครับเดินชมแถวนี้ได้ทุกจุดเลยครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเท็ดดี้พาคุณผู้ชม เดินลุยน้ำ ตรงนี้นิดนึงฮะน้ำค่อนข้างสูงทีเดียวเลยแล้วก็อุณหภูมิน้ำนี่เย็นมากๆเลยครับน้ำไหลมาจากบริเวณภายในถ้ำเราจะไม่พาทุกคนเข้าไปดูถึงตรงนั้นนะครับผมเราจะให้ดูแค่บริเวณตรงนี้นั่นแหละบริเวณถ้ำที่อยู่ตรงนี้ฮะเห็น โอ้การสะท้อนแสงบริเวณเพดานถ้ำไหมครับคุณผู้ชมครับสวยมากเลยทีเดียวครับจากจุดนี้ เมื่อกี้มันดับไปอ่ะมันดับเองเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้ GoPro ฮะกล้อง GoPro 9 ของเราดับเฉยเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรอยู่ดีๆก็ดับเองครับกำลังคุยกับพี่พงษ์อยู่ขณะที่เราอยู่ตรงกลางน้ำเนี่ยก็ไม่เคย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนจากการใช้งาน GoPro ฮะอยู่ดีๆก็ดับไปเฉยๆไงคุยกับพี่พงษ์ยังไม่เสร็จเลย เอาจริงๆนะ แอบคิดอะไรในใจอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมก็คิดใช่ไหมผมก็คิด นะครับจากการที่กล้อง GoPro เราดับไปเมื่อสักครู่นี้ฮะอยู่ดีๆก็ปุ๊บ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 ดับไปเลยครับคุณผู้ชมฮะก็ดูพี่พงษ์ทำงานอยู่ตรงนี้ครับตรงนู้นคือทางที่เราเดินขึ้นมานะเราเดินขึ้นมาจากตรงนู้นครับบริเวณตรงนี้เป็นดินหมดเลยเดิมทีด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นทรายพี่พงษ์เหมือนน้ำจะขึ้นสูงขึ้นอ่ะ เหมือนน้ำจะขึ้นสูงขึ้นป่ะเหมือนจะขึ้น เสียงมันดังขึ้นนะแล้วก็ เหมือนระดับน้ำจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงในระหว่างที่เราอยู่ตรงนี้เองครับเพราะว่าฝนที่แม่สายเนี่ยตกลงมายังไม่หยุดเลย ยังไม่หยุดเลยก็ตกมาตลอดทุกๆวันเลยครับ เชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ไม่น้อยว่าลงมาทำไมอะไรแบบนี้ฮะอยากดังหรอซึ่งเราก็เจอบ่อยๆครับแต่ว่าพูดตรงๆนะว่าไม่แคร์หรอกเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือนำภาพความสวยงามของถ้ำและสถานที่แห่งนี้ทำให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยเห็นได้เห็นคุณผู้ชมที่ไม่ได้มาก็เหมือนได้มาด้วยตัวเองครับ และนี่แหละครับทางที่เราเดินขึ้นมาตรงนี้เป็นเละๆเราฉะนั้นเราต้องเดินขึ้นมาตรงส่วนที่เป็นปูนตรงนี้ขอไปด้วยนะฮะหากถ่ายรูปถ่ายภาพไปแล้วเห็นเท้าไปด้วยฮะโอเค เราเดินมาตรงนี้นิดนึง นะครับโอ้ เสียงน้ำฮะค่อนข้างดังมากครับสำหรับที่นี่ฮะเราสังเกตเห็นน้ำที่ไหลมาจากตรงโถงหนึ่งโถงบริเวณด้านบนนะครับผมมองไปด้านบนก็เห็นนะตรงนั้นเราจะขึ้นไปไม่ได้ครับตรงนั้นถ้าขึ้นไปจะอันตรายมากเพราะฉะนั้นทางที่เราเดินไปเนี่ยคือทางบริเวณตามแนวท่อสีเหลืองที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ครับนี่คือทางที่เราจะเดินเข้าไปสู่โถงหนึ่งและโถงต่างๆได้ครับ พี่พงศ์ก็ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ฮะเป็นไงบ้างพี่ได้ภาพสวยๆเยอะไหม เพียบเลยนะ ตรงนั้นถ้ามองไปขึ้นไปทางด้านซ้ายน่ะจะมีจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากเลยถ้ามองไปด้านซ้ายพี่พงศ์ มาดูตากล้องระดับมืออาชีพเขาทำงานกันนะครับเขาเข้ามาเก็บภาพด้านในนี้ฮะมาตามไปดูพี่พงษ์นิดนึงครับ นี่ฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าคุณผู้ชมที่มาเองจะไม่ได้เข้ามาที่ตรงนี้ครับผมจะเป็นเพียงแค่จุดที่เจ้าหน้าที่อนุญาตเท่านั้นหรือมีเจ้าหน้าที่ติดตามเจ้าหน้าที่แนะนำมาครับพามาถึงจะเข้ามาได้นะโอ้ตรงนั้นเป็นเหมือนตาน้ำที่น้ำเข้ามาใช่ไหมน้ำดูแรงๆมากเลย แต่เดี๋ยวเราตามพี่พงษ์ไปดูตรงนู้นนิดนึงครับ อ๊บ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นตาน้ำที่น้ำเข้ามาครับ ใช่ไหมโอ้ ช่องทางน้ำเข้ามาแรงมากเลย โอ้ ไม่รู้มันเข้ามาจากตรงไหนยังไง น่ากลัวเนาะ ก็ยังมีซากอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับเข้าใจว่าน่าจะเป็น สิ่งของเหลือใช้จากภารกิจกู้ภัยครั้งที่แล้วฮะก็ยังไม่ได้เก็บไปทั้งหมดเนื่องจากว่าภายในนี้ก็ค่อนข้างจะมืดทีเดียวครับผมการเข้ามาเก็บอะไรก็อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงฮะโอ้หินพวกนี้นี่ น่าจะเป็นหินที่ถูกกัดเซาะมานานมากหลายล้านปีจนกลายสภาพเป็นอย่างนี้ละมั้งเพราะว่าถ้ำเนี่ยมันเป็นถ้ำหินปูนไง มันเป็นถ้ำหินปูน มีค้อนด้วย <laughs> มีค้อน มีค้อนเป็น prop นี้อันหนึ่ง ค้อนเจ้าหน้าที่น่าจะลืมไว้ ค้อนยังดีอยู่เลยใช้งานได้ ค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจของเราในส่วนวันนี้ครับ สวยงามสวยงาม เนี่ย นี่แหละคือบรรยากาศของถ้ำหลวงแต่ตอนที่น้องๆเข้ามาวันนั้นน่ะมันก็ไม่ได้มีน้ำอะไรมากมายขนาดนี้หรอกแล้วพอเขาเข้าไปอ่ะน้ำมันถึงได้ออกมาแบบเนี้ยมันมาเร็วมากสถานการณ์ก็ ฝนตกหนักมากๆเหมือนตอนนี้แหละครับแล้วก็ทำให้ น้องๆออกมาจากถ้ำไม่ได้เพราะว่าน้ำพวกนี้มันปิดทางไว้หมดเลย เดินทางไปสู่ปากถ้ำกันครับ ผู้ชมเห็นไหมเนี่ยหมอกนะหมอกเขาเยอะมากเลยเนี่ยหมอกเขาเยอะมากพอเอาไฟส่องเนี่ยเราจะเห็นละอองหมอกเต็มไปหมดเลยครับ เหนื่อยเลยก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับที่พาคุณผู้ชมเข้ามาดูในส่วนของถ้ำหลวงฮะก็ได้เห็นบรรยากาศครับบรรยากาศที่เป็นจริงๆในขณะนี้ที่ไม่เฟกเลยนะคุณผู้ชมชอบใจนะอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Teddy on Tour ครับพร้อมฝากช่องของพี่พงษ์ด้วยคนเก็บภาพแม่สายครับผมก็จะมีเรื่องราวสาระเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในส่วนของเชียงรายเนื้อหาข่าวเนื้อหาของพระ ใครชอบสายพระอย่าลืมไปชมพี่เขาได้ครับใช่ไหมพี่พงษ์
ครับผม
โอเคแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ